ในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองทดสอบนะครับทำโยรุขาวดำตอนที่เป็นโยรุ V1 ดูนะฮะว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่ผมลงคลิปโยรุขาวดำไปเมื่อคลิปก่อนเนี่ยมีคนดูบอกว่ามันสามารถทำได้นะฮะในคลิปนี้ฝากกดไลค์ครบ 1,000 ไลค์นะฮะถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับผม Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass map Blox Fruits All Star Anime Adventure Toilet Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากปั้น ID ใหม่ทางร้านก็มีไก่ตันมาเสิร์ฟเหมือนกันนะและยังมีบริการรับฟาร์มอีกด้วยมีครบขนาดนี้ไม่ไปจัดไม่ได้แล้วไอ้ตอบไวเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจทักแชทเพจหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Blox Fruits อีกแล้วนะฮะมีคำถามหนึ่งนะครับมีเรื่องหนึ่งนะครับที่คนดูเนี่ยถกเถียงกันนะครับแล้วก็ยังคงถกเถียงกันอยู่ถึงทุกวันนี้นะฮะก็คือโยรุ V1 เนี่ยมันยังสามารถทำเป็นในเรื่องของขาวดำได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นปี 2023 แล้วก็เป็นอัปเดตที่ 20 แล้วด้วยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูว่าวันนี้โยรุเนี่ย V1 ที่เพิ่งเติมมาสดๆเนี่ยมันสามารถทำเป็นในเรื่องของขาวดำได้ไหมนะครับวันนี้ผมจะมาทดลองให้ดูเลยโคตรเปลืองเพราะงั้นเดี๋ยวผมทดลองให้ดูทุกคนก็ไม่ต้องไปหาทำกันเองนะครับเปลืองตังค์ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องฟาร์ม skill ก่อนนะ มาเอาให้ skill ครบก่อนนะครับ50 mastery น่าจะแป๊บเดียว นี่เนี่ย เท่าไหร่41 <laughs> ได้โคตรน้อยเลยไอ้ bot พวกนี้ drop น้อยจัดตอนนี้ผมก็ได้ทำการ AFK เซิร์ฟมาประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะครับอีกประมาณ2ชั่วโมงผมก็จะเก็บกล่องได้แล้วที่เหลือก็เดี๋ยวผมใช้คนนะครับก็เป็นเซตเดิมเนี่ยช่วยกันหาเจ้าทะเลแล้วก็หา Fist of Darkness จากเจ้าทะเลนั่นเองแล้วก็เป็นในเรื่องของเผ่านะครับทั้งหมด4เผ่าก็ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเสร็จไว้ก่อนหน้านี้แล้วจะมีเผ่ามิงมนุษย์มนุษย์เงือกแล้วก็เป็นในเรื่องของสกายนั่นเองก็ครบเป็น V3 ทุกเผ่าเรียบร้อยเลยนะฮะตอนนี้เหลือแค่หา Fist of Darkness แล้วก็ไปจุ่มแค่นั้นเลยโอเคในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยสัก1,000 ไลค์แล้วกันนะฮะอุตส่าห์มาทดลองให้ดูนะฮะเพราะฉะนั้นช่วยกันกดไลค์ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผมมาตีบอสรอดีกว่านะครับตีตัวนี้รอสักแป๊บหนึ่งมา ได้ปะโอเคได้ skill ละมาดู skill กันนะครับ จะได้รู้ว่ามันเป็น V1 จริงไหมนี่ฮะ นี่นะ V1 นะครับถ้ามันเป็นแบบสีดำนี่ไม่รู้ว่ามันจะเท่แค่ไหนนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองกันนั่นเองโอเคตอนนี้ก็ AFK ต่อไปครับรอไปเรื่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปช่วยเขาหาไปในเรื่องของเจ้าทะเลด้วยนะเผื่อมีโอกาส drop ไอ้พวกนี้ก็คือผลที่ผมสุ่มได้นะฮะจะมีผลพาด้วยซึ่งเราก็ไม่ได้ต้องการใช้ในวันนี้ นี่เนี่ย ปาดเลยอุ้ยมาดูว่าจะ drop อะไรนี่ ชึบ โอ้โหไม่ drop ว่ะนี่ขอส่องหน่อยนี่ มีอะไรขายบ้าง อย่างเกลือ <laughs> อย่างเกลือทำไมมันแดงหมดแล้ววะเนี่ยขายแค่1 2 3 4 4ผลที่เหลือไม่ขายเลยบ้าปะเนี่ยปิดร้านไปเถอะอย่างงี้นะฮะไหนดูที่สุ่มผลได้ยังเฮ้ยสุ่มได้แล้วหรอสุ่มได้แล้วปึ๊บได้ผลแสง เฮ้ยถือว่าใช้ได้อยู่กองไว้ตรงนี้แหละนะฮะโอเคเดี๋ยวผมไปนั่งหาเจ้าทะเลนะครับแล้วก็ตีหา Fist of Darkness ไปนะจริงๆก็รอเก็บกล่องได้แหละแต่ว่าหาเจ้าน่าจะช่วยให้ไวขึ้นนั่นเองตอนนี้ก็ใช้ผลเงาด้วยนะผลเงา skill ก็ครบละ อย่างเท่ นี่มีคนหาอยู่หนึ่งคน โอเคมาเดี๋ยวเราเสกเรือแล้วก็ช่วยเขาหานะครับวันนี้ดีไม่ต้องกลับโลกหนึ่งไม่ต้องไปทำโยโร V2 นะครับทำ V1 ไว้เฮ้ยมีคนมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะฮะน่าจะง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เจ้าทะเลเกิดเลยแล้วกันนะฮะเอาแล้วตอนนี้นะครับเจ้าทะเลตัวแรกก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใกล้ตายแล้วผมเพิ่งอัด <laughs> ผมลืมนึกว่ากดอัดอยู่มุดน้ำดำหัวอันนั้นมารดน้ำฟันไม่เข้าเลย <laughs> damage โคตรกระโปก ตายเรียบร้อยอุ้ยเลือดเยอะนะเนี่ยทำไปเล่นไปอุ้ยโยรุฟันเข้าว่ะ โยรุ V1 damage แรงอยู่ทำไปเล่นไปมีใครได้เปล่าวะ ได้ปะได้ปะเดี๋ยวผมถามก่อนนะครับว่ามีใครได้หรือเปล่าไม่ได้แหละดูทรงน่าจะไม่มีใครได้ไป AFK แล้วก็รอต่อไปครับผมตรงนี้แหละ ขยับนิดนึงมาถึงตัวที่2กันนะครับสำหรับเจ้าทะเลมาดูว่าจะ drop หรือเปล่าตีสัก100ตัวไหมวันนี้ ถ้ามันไม่ drop อ่ะตีสัก100ตัวแต่ถ้ามัน drop ก็หยุดแค่นั้นพอ มาอุ้ยอะไรอ่ะทำไมมันแรงจังวะ เอาตายแล้วเหรอ ไวจังวะ ได้ปะมีใครได้หรือเปล่า น่าจะไม่มีใครได้นะครับถ้ามีเดี๋ยวมันก็คงเดินมาตรงหน้าผมแล้วก็โชว์อยู่ดีแหละผมว่านะไปเจอกันตัวต่อไปนะครับมาครับตัวที่3นะฮะ ปาดเลย drop เหอะ drop เถอะไอ้ <laughs> เกลียดละ เกมนี้มีโยรุสีชมพูปะ อยากได้โยรุสีชมพูอ่ะเนี่ยน้องผมเขาบอกอยากได้โยรุสีชมพู ปาดเลยไม่ได้ มีใครได้หรือเปล่า ไม่น่าจะมีนะครับไม่น่าจะดวงดีขนาดนั้นหรอกวันนี้น่าจะเกลือพอสมควรเลยตอนนี้ก็เป็นเวลา 15:51 น.นะครับอีกแค่ชั่วโมงกว่าๆนะหรือว่า2ชั่วโมงวะประมาณ 17:16 น.เนี่ยมันถึงจะ drop ไปในเรื่องของ Fist of Darkness จากกล่องนะแต่ตอนนี้ยัง 15 นาฬิกาอยู่เลยโอเคก็รอต่อไปครับแล้วก็หาเจ้าต่อไปไม่มีอะไรทำอ่ะตอนเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวคลิปสั้นเกินคลิปสั้นเกินไม่รู้จะลงอะไรอ่ะมาครับเจ้าตัวที่4นะฮะจะ drop หรือเปล่า ฟันเลย ผมจำไม่ได้ว่าเจ้าทะเลนี่มัน drop อะไรบ้างนะ drop ผลปีศาจแบบว่าน่าจะไม่ drop ใช่ไหมไม่น่าจะ drop แค่หำเจ้าใช่ปะโอเคตัวอย่างใหญ่หำนิดนึง นี่เนี่ย ฟันคณะ 3,400เอาปาดไม่โดนอีก หมัดเลยมีใครได้หรือเปล่าวะไม่น่าจะได้นะครับอันนี้เรือใครเรือผมเองตัวที่4ก็ยังคงไม่ได้นะครับสำหรับ Fist of Darkness เนี่ยโอเคปะไปเจอกันตัวที่5นะครับตัวที่5นะครับใช่หรือเปล่าวะผมจำไม่ได้นะลืมแล้วนะครับนั่งนานเกินจนลืมหมดละมาดูว่าจะ drop หรือเปล่าสำหรับตัวนี้ นี่เนี่ย วิตียังไวอ่ะแป๊บเดียวจะตายละ drop ไหมปึ๊บ drop เหอะสักคนหนึ่งใครก็ได้ drop หน่อย เอ้ยโอ้โหแม่งสแปมโคตรไกลเลยผมไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้มีใครได้หรือเปล่า มีไหมมีไหมไม่มีนะครับ โอเคเกลืออีกแล้ว ไปเจอกันตัวต่อไปครับผมเจ้าตัวต่อมานะครับตัวที่เท่าไรจำไม่ได้น่าจะตัวที่6มาปาต่อ สแปมนานเกิน นี่เนี่ย ระเบิดเลย ไม่โดน <laughs> นึกว่าจะโดนเอ้ยทำไมต้องมาโดนเราวะคนอยู่ตั้งเยอะตั้งเยอะมาฮะใกล้ตายอะไรนิดเดียว drop หรือเปล่าใครสักคนเอ้ย drop แล้วก่อนได้นะฮะสำหรับหำเจ้านะฮะเขาอยู่ไหนกันวะเดี๋ยวไปเลยครับสำหรับหำเจ้าทะเลอันแรกนะฮะต่อไปก็เดี๋ยวเราเนี่ย AFK อีกแค่ประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆนะครับประมาณ1ชั่วโมง10นาทีเราก็จะเก็บกล่องกันแล้วนะ ถือว่าในคลิปนี้ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าทะเลตัวที่7นะครับถามว่าทำไมถึงยังตีอยู่ก็ตีไว้เผื่อนะครับผม drop อย่างนี้ไงมันจะได้ไวๆนะไม่ต้องนั่งรอ1ชั่วโมง แล้วก็การคนหลุดด้วยนะครับกันน้องผมหลุด สะดุดมาแล้วแบบเจียวเจ้าหายนะมันจะแย่เพราะงั้นก็เลยต้องตีเผื่อไว้นะครับเผื่อ drop โอเคมา ขอเหอะขอให้ drop เหอะผมอยากได้แล้วเนี่ยโอเคไม่ drop มีใคร drop อีกปะ ไม่น่าจะมีนะครับเงียบกริบแบบนี้เจ้าทะเลตัวที่8นะครับ นี่เนี่ย ปึ๊บ วันนี้เล่น100ตัวเลย <laughs> นี่นะ นี่ drop มาเป็นในเรื่องของหมวกยาวนะฮะก็คือหมวกของซาโบนี่นะฮะตอนแรกก็ได้หมวกของชอปเปอร์มาตอนนี้หมวกซาโบมามีใครได้อีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วใช่ไหมแล้วใครมาช็อตหัววะแม่9ตัวแล้วว่ะ drop ยากจังวะทำไมคนอื่นเขา drop เอา drop เอาทำไมผมไม่ยอมจะ drop สักที มา ชืบ ขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยเฮ้ยไม่ตายด้วย อีกนิดเดียวนะฮะ drop หมวกอีกแล้ว ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาในการเก็บกล่องแล้วนะครับมาดูกันว่าจะ drop หรือเปล่านะฮะดวงไม่ค่อยจะมีซะด้วยนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:15 น.อาจจะต้องรออีก1นาทีนะฮะเพราะว่าผมเข้ามาตอน16นาทีนั่นเอง เฮ้ยตรงนี้ส่วนใหญ่นะครับมันชอบ drop ตรงเนี้ยนะครับเพราะงั้นผมจะรอให้มันถึง16นาทีแล้วกันอีก1นาทีนะผมจะเก็บตอนนี้เดี๋ยวยืนรอแป๊บนึงผมไม่อยากเก็บตรงนี้ไปเดี๋ยวมันจะพลาดเฮ้ยตัวมีกล่องคำสาป เก็บเลย ฟัน ฟัน เรียบร้อย drop อะไรตรงไหนละ16แล้วเก็บดิ ทิปทิปทิปไม่ drop นะฮะเดี๋ยวกลับที่คาเฟ่นะฮะตอนนี้ยังไม่ drop นะครับผมเก็บไวเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันโอเครอสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวคอยเก็บตอนสักประมาณ 17:20 ก็ได้มาเอาละครับถึงเวลาต้องเก็บแล้วนะมาดูว่าจะ drop หรือเปล่า1กล่อง2 3เอ้ยไม่ drop <laughs> ชิบหายละทำไมไม่ drop วะปกติมันต้องการันตีเลยไม่ใช่หรอมาถึงเวลามันแปลกๆมันแปลกจริง ปกติมันต้อง drop นี่ ไอ้กล่องหนึ่งดิ drop เอ้ยเรียบร้อยได้แล้วได้แล้วนึกว่าจะไม่ได้นะครับโอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยต้องแยกกันไปนะไปเราไป standby กันตามจุดต่างๆนะครับของผมก็จะไปที่เกาะซอมบี้ส่วนอีกคนนึงนะครับก็คือน้องผมก็ต้องไปที่เกาะดาร์กอารีนานะครับ โอเคเข้ามาในเรือผีนะครับมาถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะครับจริงๆผมไม่ได้รอคอยอะไรหรอกมันอาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะเสียดายของว่ะเนี่ยกลัวเสียดายของโอเคแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูที่สงสัยนะครับเดี๋ยวเราจะจัดการให้เสกเลยจิ้มจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปดิชิบหายละจิ้มไม่ได้ เอาได้ทำได้เฉยหรือเปล่าวะเฮ้ยทุกคนดูนี่ ไม่ได้ทำไม่ได้ <laughs> ขี้โม้มันทำไม่ได้เอ้ยหรือว่าเราเดี๋ยวผมต้องกลับไปโลกหนึ่งละนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำเป็นในเรื่องของโยรู V2 ก่อนเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบหนึ่งมาดูว่ามันจะเปลี่ยนสีหรือเปล่า <laughs> ทีนี้ไม่เปลี่ยนสีอ่ะดูดิโคตรกระโปกเลยอ่ะเฮ้ยทำไมมันปิงขนาดนี้วะ เอ้ยเรียบร้อยนะครับมาเรามาสรุปกันนะครับว่ามันเป็นขาวดำให้เราหรือเปล่าก็คือภารกิจเนี่ยมันเสร็จนะครับคือทุกอย่างเนี่ยมันได้นะฉายาเราก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเอฟเฟกต์ไม่ได้แต่คุณเห็นปะตรงเนี้ยตรงดาบมันเป็นสีขาวแล้วนะมันเป็นสีขาวดำแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเอฟเฟกต์มันไม่เปลี่ยนเพราะงั้นเราต้องกลับไปทำเป็น V2 ก่อนนะฮะแล้วค่อยกลับมาที่โลก2อีกรอบหนึ่งมันถึงจะได้เป็นในเรื่องของขาวดำนะฮะป้าเดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปทำเป็นในเรื่องของ V2 ก่อนแล้วกันป้าเดี๋ยวเรากลับโลก1กันนะครับ
A few moments later.
อย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมมา save ไว้ที่เกาะกลางก่อนแล้วกันเกาะมิดเดิลทาวน์เห็นคน ขอปาดหน่อย ปาดไม่เข้าอีกละกล่องคำสาปขออนุญาตเก็บนิดนึง อยากได้ผลดีๆอ่ะเหมือนผมจะได้แต่ผลผีนะไม่รู้ทำไม ไม่ดอกอ่ะเอา เมื่ <laughs> อกี้ผมฆ่าคนเหรอโอเคมาทำภารกิจไปต่อกันนะครับที่เกาะหิมะ ทางไหนวะมาทีไรลืมตลอดเลยโอ้ทางนู้นแล้วก็ต้องไปเกาะท้องฟ้าอีกโอ้โหโอเคครับตอนนี้ก็อยู่กันที่เกาะหิมะแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาทำให้เสร็จนะฮะ2เดี๋ยวมั่วมั่วแป๊บนึงเอาใหม่2 2แล้วก็1โอเคไปเรื่อยๆนะฮะช่วงนี้ทำกันบ่อยมากนะฮะโยรุเนี่ย แล้วก็ตรงไหนเอ่ยนี่ขนาดทำบ่อยยังลืมนะ เปิดไม่ได้ด้วย โอ้ยไม่เปิดไม่ได้วะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นสเก็ตขาวๆตอนปาดโยรุอะโอเคมารับ quest นะฮะแล้วก็ไปท้องฟ้ากัน help level ช่วยฉันฟาร์มเหรอเดี๋ยวช่วยฟาร์มมา <laughs> เดี๋ยวเราเนี่ยลงไปที่มารินฟอร์ดนะครับแต่ว่าผมจะไม่ว่า save อยู่ที่มิดเดิลทาวน์มาถึงมารินฟอร์ดแล้วนะครับปาดเลยเอ้า ปาดโดนไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเอ้า <laughs> เกมกากมาผมลองระเบิดดูนะครับว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่าอุ้ยเปิดได้ด้วยว่ะ โอเคถือว่าดีถือว่าดีเนี่ยเป็นผลที่มีประโยชน์นิดนึงนะฮะในการเอาไว้เปิดอะไรแบบนี้ไปเรากลับไปที่เกาะกลางกันนะครับมิดเดิลทาวน์อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปส่ง quest นะฮะจะได้หรือเปล่าขาวดำแล้วนี่ยืนไม่ <laughs> ขยับเลยเดี๋ยวนะโดนเหรอ <laughs> มาเรามาทำโยรุ V2 กันนะครับได้แล้วปะเนี่ยอุ้ยเป็นขาวดำนะฮะเอ้ยเสียดายมากคือ V1 ทำไม่ได้นั่นเองแต่ว่ามันทำไม่ได้ก็ไม่ใช่นี่ครับเพียงแต่ว่ามันทำแล้วมันแบบมันขึ้นสีขาวตรงดาบแต่เอฟเฟกต์ไม่เปลี่ยนนะฮะอะไรอะไรอ่ะ หนีไปไหนหนีไปไหน โดนโคตรตึงเออมันพิมพ์เบอร์ใส่ผมด้วยอ่ะเฮ้ยมันเปิดอีกรอบเปิดอีกรอบมาดิไปไหนไปไหน มาดิมาดิ ฟึบ อุ้ยนี่แน่ มาดิมานี่มานี่มานี่ลงมาลงมาลงมานี่แน่โดน ชึบ นี่ฟันสดๆผมต้องฟันสดๆเฮ้ยมันหนีไปไหนวะบนฟ้ากระโดดสูงเหรอเราอะกระโดดสูงเหรอ <laughs> เรียบร้อยปาดตายกลางอากาศอีกรอบไหมน้องไก่งวงคงน่าจะไม่เอาแล้วนะฮะน่าจะเข็ดตอนสุ่มนี้น่าจะเปิดมาอีกรอบหนึ่งปะเนี่ยมาผมก็จะสุ่มต่อไปนะครับมาดูว่าจะได้อะไรหรือเปล่าได้แต่เงินกับ XP คูณ2หรืออีก2รอบเอ้ยอีก5รอบผลปีศาจออกมาหน่อยได้ปะ สักนิดสักหน่อยอะไรเนี่ย ผีหลอกวิญญาณหลอนเฮ้ยผลผีว่ะ อุ้ยพ่นไฟพ่นกลิ่นปากปาดเลย ตายปะเฮ้ยไม่ตายมี2ร่าง นาย เช็ดดาบส่งผลได้ยังวะฉันมาแล้วสวัสดีครับ เช็ดดาบเฮ้ยจะมีคนใช้ผลผีเยอะจังวะ นี่เนี่ย มาลองสุ่มดูนะครับว่าจะได้ผลอะไรปึ๊บผลดีเนี่ยทำไมเล่นไปผลดีอ่ะนายผีอยู่ไหนละอันนี้ผลนี้ไปใช้สามารถฟาร์มได้ง่ายนะผลเนี้ยผลนี้สามารถทำให้นายฟาร์มได้แบบหลายเกาะเลยนะเพราะว่ามอนต่อไปเนี่ยมันจะใช้ดาบเกาะต่อไปอ่ะเกาะบากี้มอนมันใช้ดาบเพราะงั้นนายใช้ผลนี้แหละดี นั่นแหละต่อย <laughs> มันมังกี้คุงต่อยมัน นั่นแหละอีกนิดนึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นผี เอาเลยเอาว่าเรียบร้อยโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสรุปเลยคลิปนี้นะฮะคือโยรุเนี่ยมันอาจจะทำได้ถ้าเกิดว่าเป็น patch เก่านะที่ไม่โดน rework มาแต่ว่าในตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วนะครับมันทำไม่ได้ละมันเป็นสีขาวให้เราแต่ว่า V1 มันไม่เปลี่ยน skill นั่นเองไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะฮะเพราะงั้นเราต้องทำเป็น V2 นะครับผมแต่ว่าถามว่าทำก่อนได้ไหมนะครับทำไว้ก่อนสมมติว่าแบบมีโยรุ V1 เนี่ยสามารถทำเป็นแบบขาวดำไว้ก่อนได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นคุณต้องมาทำ V2 ด้วยถึงจะเห็นเอฟเฟกต์มันประมาณนั้นโอเคในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกันนะครับฝากกดไลค์ครบ 1,000 ไลค์ไลค์ก็แจกไว้ใน Discord เหมือนเดิมครับไปละบ๊ายบายครับผม